Geforce Now บริการที่ทำให้เราสามารถเล่นเกมกราฟิกระดับโหดๆ Triple A ได้ โดยที่ใช้คอมห่วยๆของเรา ซึ่งก่อนจะรีวิวผมขออธิบายก่อนว่ามันคืออะไรและมันบริการยังไง มันทำงานยังไง ก็ต้องเริ่มที่ว่ามันทำให้เราเล่นเกมกราฟิกระดับ Triple A นั้นได้ยังไง เรียกง่ายๆครับ มันเป็นบริการรูปแบบคลาวด์รูปแบบหนึ่ง ซึ่งก็คือเรามีคอมพิวเตอร์ห่วยๆของเรา เขามีคอมพิวเตอร์เทพๆบนคลาวด์ของเขา เราก็จะทำการ access เข้าไปที่คอมพิวเตอร์เครื่องนั้น และก็ทำการเล่นเกมในคอมเครื่องนั้นนั่นเอง และนี่ก็คือหลักการการทำงานของบริการนี้แบบคร่าวๆทำให้เราสามารถเล่นเกมแบบเทพๆได้ โดยที่ใช้คอมห่วยๆของเรานั่นเอง เอาละครับทำไมถึงเล่นเกมเทพๆได้บนคลาวด์ล่ะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับ Geforce Now เป็นหนึ่งในบริการของบริษัทของ NVIDIA ซึ่งเป็นบริษัททำการ์ดจอเล่นเกมในระดับโลกนั่นเอง ซึ่งในคอมเครื่องนั้นที่เราใช้บริการเขาเนี่ยก็จะใช้ RTX เป็นตัวขับเคลื่อนในการสำคัญ ซึ่งเขาก็ใช้การ์ดจอระดับ top tier ของวงการเกมเลยก็ว่าได้ทำให้เราสามารถเล่นเกมกราฟิกโหดๆ Triple A ได้นั่นเอง ซึ่งในวันนี้ครับ ผมก็จะมารีวิวและบอกเล่าประสบการณ์การใช้บริการ Geforce Now เป็นเวลาทั้งสิ้น 3 ชั่วโมงมาให้พวกคุณฟังเอง ในคลิปนี้ครับ สิ่งที่ผมใช้ทดสอบก็คือ โทรศัพท์ของผม iPhone 12 และเครือข่ายสัญญาณอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นอินเทอร์เน็ตซิมมือถือของค่ายเขียวเขียวอ่อนไปหาเอาเองดูค่ายแหละ โดยจะมีคลิปทดสอบประมาณนี้นะครับ โดยผมจะใช้สัญญาณ 4G ในการทดสอบนะครับ และนี่คือการทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตของสัญญาณ 4G รอสักแป๊บกำลังหาเซิร์ฟเวอร์ นี่นะครับ ping ของผมจะอยู่ที่ 19 หรือว่า latency นั่นเอง 19 millisec นี่เป็นการทดสอบขา up เอ้ย ขาดาวน์โหลดสิ ได้ประมาณ 142 เมกะบิต per second นะครับ ขาอัปโหลดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสำคัญในการทดสอบนี้เท่าไหร่ แต่ก็ดูกันได้นะครับ ดูกันเล่นๆ 44.4 ครับ ตอง 4 โอเคนะครับ ping 19 ดาวน์โหลด 142 เมกะบิต แต่จริงๆ แล้วโปรเน็ตของผมมันแค่ 15 เมกนะครับ ใช้จริงก็คือ cap ที่ 15 พอทดสอบไม่รู้ทำไม อาจจะเป็นเพราะ cache ของเซิร์ฟเวอร์มันเนาะแต่ตอนนี้ผมก็จะทำการเข้าเกม โดยใช้โปรแกรม Geforce Now มาเล่น Genshin โอเคฮะเนี่ยพอเข้าเราก็จะเหมือนเข้าเกมปกติเลย นี่ครับ จะมีคำเตือนหน้าโหลดเกม เหมือนเกมเราเล่นในคอมทุกอย่าง เล่นในคอมเล่นในโทรศัพท์ประมาณนั้นเนี่ย โอเคครับ รอโหลด ผมขอข้ามนะครับ ข้ามไปหน้าครับตอนเข้าเกมเลย โอเค ผมจะมาทำการทดสอบตีเจ้าตัวซามูไรตัวนี้ นางชื่อมาซาโนริ โอเคฮะ นะครับ เล่นในโทรศัพท์ผมไม่ค่อยถนัดเนาะผมเล่นแต่ในคอม พอมากดอย่างนี้ก็ หลบยากครับ อย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยครับ ด้านความไหลลื่นเนี่ย ใช้ได้เลยครับ
Here comes the catch.
นี่ขนาดเล่นบนสัญญาณ 4G นะครับ ถ้าเกิดเป็นเน็ตบ้านของ ถ้าผมทดลองเล่นบนเน็ตบ้านเนี่ย คือมันจะ latency ต่ำกว่านี้มากๆ จนแทบไม่รู้สึกเลย แต่ 4G อาจจะมีความรู้สึกอยู่บ้าง ผมไม่ได้ลองเปิด 5G นะ เพราะว่าเปิดปุ๊บถ่ายคลิป โทรศัพท์โคตรร้อนเลยครับ iPhone 12 ครับ ผมก็เลยไม่ถ่ายมา ถ่ายไม่ได้ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะ latency ต่ำลงเยอะมากๆ
As one with wind and cloud. My apologies.
และมาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ โดยสรุปข้อดีของเขานะครับ ก็คืออย่างที่เห็นได้ชัดเลยว่าสามารถใช้สัญญาณมือถือหรืออินเทอร์เน็ตจากเน็ตซิมได้ และผลลัพธ์ที่ออกมานั้นก็ต้องบอกว่าไม่เลวเลยทีเดียวถึงขั้นไปทางเกือบดีมาก และอย่างที่2ครับ สะดวกและง่ายต่อการพกพา เพราะว่าโปรแกรมเนี่ยสามารถทำให้คุณเล่นได้ทั้ง iOS Android Linux Windows หรือ Mac ได้เลยทีเดียว แน่นอนครับบางแพลตฟอร์มไม่สามารถเล่นเกมได้ แต่บริการนี้สามารถทำให้คุณเล่นเกมได้นั่นเอง และอย่างสุดท้ายครับ ราคาที่เป็นมิตรภาพ ก็นั่นแหละครับ ไม่ถูกไม่แพงเกินไป ก็ผมว่าคุ้มค่าอยู่ มาดูที่ข้อเสียกันบ้างครับ ถ้าหากเป็นเกมที่ซีเรียสเรื่อง frame rate ต้องขอบอกเลยว่าไม่แนะนำครับ ยิ่งเป็นเกมยิงที่ต้องใช้การเล็งแบบ real time เนี่ย ต้องขอบอกเลยครับ คุณจะไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ เพราะว่ามันเหมือนลากเมาส์แล้วมันจะเกินสักนิดหนึ่งลากอะไรสักอย่าง มันเหมือนจะเกินสักนิดหนึ่ง มันเรียกว่ามี latency หรือว่าความถี่แฝงเนี่ยที่มันค่อนข้างที่จะมากไปนิดหนึ่ง แต่ไม่ใช่ว่าจะช้าจะ lag จนมันที่จะขัดอารมณ์ขนาดนั้นครับผม ผมว่าถ้าเกิดจะเล่นเกมยิงแบบพวก Apex พวก Counter Strike แบบซีเรียสจริงๆเนี่ย ผมว่าอาจจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตบ้าน อินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ครับ ต้องมีความเร็วสัก 600 หรือให้ดีเนี่ยต้องอาจจะเป็น 1.2 กิกะบิต per sec เลยนะครับผม อย่างที่ 2 ครับ มันต้องเสียเงิน มันไม่ฟรีแค่นั้นแหละ บ๊ายบาย จุ๊บๆ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมจ่ายค่าน้ำผึ้งมะนาวโกลคอผมเป็นคนละหนึ่งใจ แล้วถ้าอยากให้ทำเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ และสุดท้ายนี้อย่าลืมติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ